เธอรู้ไหมฉันเหมือน14อีกครั้ง
และนี่คือเสียงจากลำโพงบลูทูธพร้อมไมค์ลอยที่มาในราคาแค่100กว่าบาทและยังมีไฟ RGB มาให้เพิ่มสีสันไปอีกด้านหลังยังมีช่องเสียบการ์ด TF ช่องเสียบ AUX และก็ช่อง USB มาพร้อมกับไมค์ลอย2ตัวที่ไมค์มีปุ่มปรับลดเสียงก็ปุ่มเอฟเฟกต์เสียงชาร์จไมค์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาทดลองร้องคาราโอเกะกันครับทุกคน
แรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น อารมณ์แบบนี้มันหายไป สักพัก เธอรู้ไหมฉันเหมือน14อีกครั้ง
ของแท้เทวรักแค่ลีดาของแท้เทวะแต่โคเทน้ำแต่เทสุดเทวะฉันมองสะดุด
นี่คือการ test เสียงไมค์นะครับของลำโพงตัวนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเสียงไมค์ได้แบบนี้เลยนะครับได้ทั้งหมด4เสียงเลยนะครับ ก็ทดลองฟังกันได้นะครับวันนี้นะครับเสียงแล้วก็มีเสียงนี้อีกทีนึงครับคุณภาพเสียงไมค์ดีมากมีเอฟเฟกต์เสียงให้เล่นด้วยใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าสีเหลือง